เขาเป็นควายที่น่ารัก ดูสิเขาต่อแถวกันเดินด้วย
โอ้น่ารักจัง
ขอโทษนะครับ น้ำตกแม่สวรรค์น้อยไปทางนี้หรือเปล่าครับ
เบลจะไปเปล่า มาว่ะลงว่ะ
มีใครบ้างครับ
อยู่ดีๆเบลโผล่ออกมาจากกระจกแล้วบอกว่าอยากไปด้วย ผมรู้สึกดีใจมากๆเลยนะเบลขอถ่ายรูปไปเป็นที่ระลึกตรงนี้หน่อยตรงนี้
มันลื่นนะที่ตรงเนี้ย
มา
เดินริมซ้ายเดินริมซ้ายเบลอย่าลงไปตรงกลาง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาล่มไปด้วยไหมเอาล่มไปค้ำไหม
เออเอาลงเอาลงลงมาลงลงมาลงมาลงมา
นี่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  นี่นี่
ไม่เอาแล้วมาสกปรก
ได้แล้วตรงนี้ได้แล้วตรงนี้ได้แล้วตรงนี้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ อุ้ย
ได้ไหม
ได้ได้
ว้ายเหี้ย
แต่ต้องท่านี้นะ
ว้าย
ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ไปเลยไปเลยไม่ต้องห่วง
ย่อตัวนิดนึงย่อตัวนิดนึงทำให้เดินง่าย
อาม่าไหวปะเนี่ย
เบลเปลี่ยนไม้ไหม ข้างหลังมีไม้มาให้
พี่ขอไม้หน่อย
โอ้ไม้เบลโคตรเท่เลยว่ะ โคตรเท่ หัวหน้าเผ่า
ฝากคืนค่ะ ได้ละ
โหไม้หัวหน้าเผ่าอ่ะ ได้ยินเสียงน้ำแล้วได้ยินเสียงน้ำแล้วพี่เขาไม่ได้หลอกเรา
สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่เป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่เหรอคะ
ครับผมอ่าเจอเจอแล้วความร่มรื่น
เจอแล้ว
วิผมหลงไปขึ้นไปอีกทางหนึ่งอะ
แม่สวรรค์หลวงเข้าไป
โอ้ผมหลงไปตรงนั้นมาครับทางแคบมากตกใจหลงไปไกลอยู่เหมือนกันนะ
อ่ามันมันมีป้ายอยู่ตรงนั้นหน่อย
ใช่ครับผมผมเลี้ยวผิดไอ้ Google Map มันพาไปผิด ลงไปดูน้ำตกเดี๋ยวตอนนี้ครับ
อ่า เป็นหาง
ทางนี้ใช่ไหมครับผม
นี่พวกคุณทำอะไรกันอยู่ครับ
เคลียร์ดินเคลียร์ดิน
เช็ดเช็ดทีเดียว
ใช้ทีเดียวดีกว่านะครับ
เช็ดทีเดียวดีกว่า เดี๋ยวก็มี
มา
ไปก่อนเลย
ระวังหน่อยนะมันจะลื่นนะมันจะลื่น
ตามเข้ามาเจ้าเบล
อันนี้จะเริ่มเลยที่ชั้นที่เจ็ด
อันนี้นี่คือชั้นที่เจ็ดแล้วชั้นบนใช่ไหมครับอ๋อ อ๋อนี่ไงเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับ
ชั้นที่หก
อ๋อ
ข้างล่างนะชั้นที่หก
ลงไปกันดีกว่าครับพี่ เท้าเอวทำไมนั่นน่ะ
balance หาความ balance
อ๋อ อึ๊บอันนี้คือเราลงไปชั้นที่หกแล้วครับพี่
เราขึ้นมาทางเดิมนะคะ
หรือหนูจะว่ายทวนน้ำมาแบบปลาแซลมอนล่ะคะ โอ้ความจริงถ้าแบบว่าไม่เปียกนี่เดินง่ายมากเลยใช่ไหมครับเพราะทางดีเลย
อันนี้ชั้นหกมาชั้นห้าเดี๋ยวชั้นห้าไปชั้นสี่ระยะทางจะเพิ่มขึ้น
อ๋อชั้นห้าชั้นสี่นี่จะไกลสุดป่ะครับ
ครับผม
โอ้ว้าวอันนี้ก็คือชั้นห้า
ชั้นห้าก็จะมีเรื่องของหินปูนอยู่ตรงนี้ ไอ้ที่หน้าเหมือนหมี
เขาบอกว่าชั้นห้านี่จะมีเขาบอกว่ามีคนจินตนาการว่าหินปูนนี่หน้าเหมือนหมีนะครับ
นี่ตัวนี้ตัวนี้
นี่ใช่ไหมฮะ
อ่ะฮะ
อ่าลองจินตนาการกันดูนะฮะท่อตรงกลางน่าจะเป็นจมูก และนี่คือน้ำตกชั้นห้าครับซึ่งเขาบอกว่าเราเดินลงมาเนี่ยจากชั้นเจ็ดหกห้าลงมาจะดูใกล้ๆอยู่แต่พอลงไปชั้นสี่เนี่ยมันจะเยอะทางจะยาวขึ้นใช่ไหมครับพี่
เพราะมันจะสูง
มันจะสูงนะฮะเขาบอกว่าขาลงเนี่ยจะไม่รู้สึกหรอกเดี๋ยวขากลับเนี่ยจะเริ่มรู้สึกแหละว่าเอ๊ะ เอ๊ะอย่างนี้
เอาก็อีกชั้นเดียวแล้วเนี่ยที่ชั้นสวยอ่ะ
ใช่ชั้นเดียวไงแต่พี่เขาบอกจะไกลหน่อย
ฉันสวย
ก็ไหนๆก็มาแล้ว
ใช่ครับไหนๆเขาก็บอกว่าชั้นสี่สวยครับพี่
รู้สึกเท้ามันก็เริ่มเกาะเรื่อยๆนะ
รองเท้านะ
เออรองเท้ามันเริ่มเกาะ
บอกเริ่มชินเริ่มชิน
เออโอ้ นี่ชั้นอะไรคะ
อันนี้ชั้นสี่ตัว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 ข้างบนมัน
นี่คือตัวยอดใช่ไหมฮะ
ตัวยอดมันตัวข้างล่างตัวที่เราจะลงไป
นี่คือตัวยอดของชั้นสี่แล้วก็สิ่งที่เราจะลงไปก็คือลงไปมองชั้นสี่จากชั้นล่างซึ่งก็ไหนพื้นน่ะ แล้วเขาบอกชั้นสี่คือชั้นที่สวยสวยที่สุด
เอาง่ายๆไหมเราก็ลงไปเลยอ่ะ
สไลด์ลงไปนะ
อืม
เออน่าสนใจเดี๋ยวเบลเบลไปก่อนไปรอพี่ก่อน
ดีมั้ยก็ถึง เอาไปไปไปด้วยกันเราก็ไปด้วยกันสิ
เดี๋ยวพี่เดินตาม ไม่เอาอ่ะพี่กลัว
ไปทางนี้สวยอยากถ่ายรูป
อันนี้พี่กันทำอะไรครับ บอกไมเคิลกับทีมงานที่รออยู่ข้างบนฮะว่าเดี๋ยวพวกเราลุยกันตรงนี้แหละอ่าเพราะลงมาตอนนี้ผมเกรงว่าจะต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันอ่าถึงแล้วนี่ครับ
โอ้ แล้ว
อุ้ยอุ้ยเบลระวังนะ ระวังนะระวัง โอ้
โอ้ยน้ำเย็นมากอ่ะ
เหรอเออแต่รองเท้าเบลมันย่ำน้ำได้เลยนี่หว่า
ใช่ โทษนะคะคุณพี่คะปกติคนก็ว่ายได้เลยใช่ไหมคะ แล้วน้ำก็เย็นอย่างนี้ตลอดเลยเย็นมาก
น้ำเขาเย็นอย่างเงี้ย เขาเล่นได้แป๊บเดียวอ่ะ
แต่เย็นมากเลยนะพี่ตรงนี้ยังเย็นเลยอ่ะ เย็นมากเลยอ่ะ
กลัว เย็นมาก
ไปผู้หญิงก็ถาม
มีอะไรอยากจะฝากไปบอกถึงไมเคิลกับเหนิงไหมครับ
พลาดค่ะ เพราะว่าเย็นมากตรงนี้สวยด้วย
เออเย็นมากเลยอ่ะ พี่ครับอันนี้นี่คือน้ำเยอะหรือน้ำน้อยอยู่ครับ
มันจะจะแค่นี้นะครับ ปริมาณจะแค่นี้
มันจะประมาณนี้เพราะว่ามันต้องมันผ่านมาหลายหลายหลายชั้นใช่ไหมพี่
ครับ ครับแต่นี่คือตัวน้ำของเขาจริงๆ
ส่วนน้ำที่ไหลมาจากต้นน้ำใช่ไหมครับ
ครับ
เกือบจะไม่ได้มาแล้วเนี่ย
นั่นสิ มีความดีงามอยู่มากนะ
อ๋อ
มีความชิลและเย็น ถ่ายโคตรยาก
ได้บ้างปะ
พอไหว
มันไปเถอะไปไปขึ้นรอ
เหมือนแบบฝักบัวเลยอะ
เอาเหรอ
เอาละเบลทางขึ้นแล้วอ่ะ
จะมีจะมีฝูงมาอยู่อยู่ตรงนี้อยู่ช่วง
อ๋อมีชะนีเหรอครับ เดี๋ยวมีชะนีด้วยเรียกเร็ว
เหรอ
นั่นไงล่ะ
สีเดียวกันเลยว่ะพี่กัน
เออเว้ย
บางทีมันก็ออกมาให้ถ่ายรูปนะ
ชะนีเรียกยังไงอะคะเรียกผัวผัวปะคะ
อืม
อ่าใช่ใช่
ถ้ารู้ถ้าหนูเรียกเขาจะออกมาปะ
มันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้น
เสียง
อ๋อเสียงชะนีครับ
นอนนอน
เออจริงด้วย นี่ก็ชะนีเหมือนกันครับ
เห็นรถแล้ว
ตอนขึ้นง่ายกว่าตอนลงเยอะ มันเริ่มแห้งแล้ว
ถึงแล้วจ้า
พี่ตัวมาเขาจะพาเราไป ไปหาร้านข้าวแถวนี้นะครับผมเขาบอกมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวเขาพาไปเขากลัวเราหลงไปอีกไม่เจอร้านข้าวอีก